สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas นะคะ พื้นที่ที่เราจะมามองโลกผ่านเลนส์ของอนาคตกันค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่เอ่อเรียกว่ากำลังเป็นประเด็นสำคัญเลยในยุคนี้ก็คือสงครามเรื่องเล่าหรือ Narrative War ค่ะ เนื้อหาหลักๆ เราอิงมาจากบทความของ Money Atlas เอง ชื่อว่าสงครามเรื่องเล่าวิเคราะห์ความจริงในยุคดิจิทัล เป้าหมายเราวันนี้คืออยากเข้าใจว่าไอตัวเรื่องเล่าที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วมันส่งผลกับความคิดเราการตัดสินใจเราได้ขนาดไหน ไม่ว่าจะในโลกการเงินข่าวสาร หรือแม้แต่ชีวิตประจำวันเลยนะคะ บทความนี้เปิดมาน่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเรากำลังอยู่ในยุคสงครามเรื่องเล่า และคุณอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกควบคุม เหมือนกับว่าเออสมัยนี้สงครามมันไม่ได้สู้กันด้วยปืนด้วยอาวุธแล้ว แต่สู้กันด้วยคำพูดด้วยความเชื่อแทน อยากจะเริ่มถามผู้เชี่ยวชาญก่อนเลยค่ะว่า จริง ๆ แล้วแก่นของเรื่องเล่าในบริบทนี้มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ
คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เรื่องเล่าในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องทั่วไปนะ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือเลยครับ ที่ถูกเอ่อถูกสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมมุมมองของคนฟัง หรือบางทีก็เปลี่ยนความจริงบางด้านไปเลย แล้วก็เพื่อปลูกฝังพฤติกรรมบางอย่างที่คนสร้างเรื่องเขาต้องการ ที่สำคัญคือมันอยู่รอบตัวเราจริงๆครับ ไม่ว่าจะข่าวที่เราเสพ podcast ที่เราฟัง หรือเอ่อโซเชียลมีเดียเนี่ยตัวดีเลย
โห ฟังดูมีพลังเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะพอมีตัวอย่างจากบทความเรื่องตลาดการเงินนี่เอ่อเห็นภาพชัดเลย อย่างเช่น Bitcoin ที่ถูกเล่าถูกผูกเรื่องว่าเป็นทองคำดิจิตอล
ครับครับ อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ หรือหุ้นบางตัวที่แบบมีการสร้าง story ว่าเนี่ยกำลังจะพลิกฟื้นนะกำลังจะกลับมา หรือพวกเทรนด์ใหม่ๆ อย่าง Web ทรี AI ESG อะไรพวกเนี้ยที่ถูกนำเสนอเสมือนเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ห้ามพลาดเด็ดขาด บทความเขาก็เลยชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ แล้วเบื้องหลัง narrative หรือเรื่องเล่าพวกนั้นน่ะ มันคืออะไรกันแน่ ใครเป็นคนสร้าง สร้างไปทำไม แล้วที่เราเชื่อเชื่อกันอยู่เนี่ย มันเป็นข้อมูลจริง ๆ หรือเป็นแค่เรื่องเล่าที่เขาอยากให้เราเชื่อกันแน่
ใช่ครับ แล้วผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เรื่องเล่ามันแทรกซึมอยู่ลึกกว่าที่เราคาดคิดเยอะ สินค้าที่เราเลือกใช้ แบรนด์ที่เราผูกพัน หรือบางทีเอ่ออาจจะรวมถึงความฝันที่เราคิดว่าเป็นของเราเองแท้ๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่สังคมหรือใครสักคน ค่อยๆ ป้อนให้เราซ้ำๆ เหมือนที่บทความใช้คำว่า เล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนคุณคิดว่ามันคือความฝันของตัวเองไปเลย ซึ่งถ้าเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดวงตาเห็นเรื่องเล่า หรือไม่มีภูมิคุ้มกันตรงนี้ ก็อาจจะเชื่ออาจจะคล้อยตามไปง่าย ๆ ไม่ใช่เพราะเราอ่อนต่อโลกนะครับ แต่เพราะเราอาจจะไม่เคยถูกฝึก ไม่เคยถูกสอนให้ฟังอย่างมีชั้นเชิง หรือจับสังเกตมัน
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไม Money Atlas ถึงเน้นย้ำว่าทักษะการวิเคราะห์เรื่องเล่าหรือ narrative analysis เนี่ยถึงเป็นทักษะที่เอ่อสำคัญมากๆในโลกยุคใหม่ เขาใช้คำว่าคือหนึ่งในทักษะสำคัญที่สุดเลยนะคะ แล้วการวิเคราะห์ที่ว่าเนี่ยค่ะ มันคืออะไรพอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นเลย
ครับ การวิเคราะห์เรื่องเล่า ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนเรามีแว่นตาพิเศษอันหนึ่ง ที่พอใส่แล้วมันทำให้เรามองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดหรือเรื่องราวนั้นๆ คือมันเป็นทักษะในการตั้งคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังเช่น ใครกำลังเล่าเรื่องนี้อยู่ เขาเล่าให้ใครฟัง แล้วทำไมเขาถึงเลือกเล่ามุมนี้ล่ะ ลองเอาไปจับกับเรื่อง Bitcoin เมื่อกี้ก็ได้ครับ ใครสร้างเรื่องทองคำดิจิทัลก็อาจจะเป็นคนที่ถือเยอะๆ หรือ exchange ใช่ไหมครับ เล่าให้ใครฟัง ก็คนที่กำลังมองหาการลงทุนใหม่ๆ ทำไมต้องเทียบกับทอง เพราะมันทำให้ดูมั่นคง ดูจับต้องได้ เข้าใจง่าย นี่แหละครับ คือการมองเห็น pattern ที่ซ่อนเร้น ที่บางทีมันทำให้คนเชื่อโดยไม่ทันรู้ตัว ยิ่งในยุค AI ที่ข้อมูลมันประมวลผลเร็วกว่าเรามากๆ เนี่ย AI มันเก่งเรื่องข้อมูลดิบก็จริง แต่มันยังแยกแยะ narrative ที่ซับซ้อน หรืออ่านเจตนาแฝง จริง ๆ สู้มนุษย์เราไม่ได้นะครับ ในอนาคตเนี่ย คนที่วิเคราะห์ narratives ไม่เป็น ก็อาจจะถูกชักจูงโดยอัลกอริทึมได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ บทความถึงสรุปว่าทักษะนี้คืออาวุธลับที่ไม่มีวันตกยุคจริง ๆ ครับ
อีกประเด็นหนึ่งในบทความที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือเขาบอกว่า narrative เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องโกหกเสมอไปนะคะ แต่มันคือความจริงที่ถูกเลือกจะเล่า ซึ่งแน่นอนว่าพอมันมีส่วนที่ถูกเลือกมาเล่า มันก็ต้องมีความจริงอีกส่วนที่ถูกตัดทิ้งไปหรือถูกซ่อนไว้ เป้าหมายจริง ๆ ก็คือบอกแค่สิ่งที่เขาอยากให้เราเชื่อเท่านั้น ซึ่งพอนานๆเข้าไอ้สิ่งที่เราได้ยินบ่อยๆ มันก็อาจจะกลายเป็นความจริงในโลกของเราไปเลยก็ได้
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก คือสุดท้ายแล้วการที่เราเข้าใจเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้เราควบคุมทุกอย่างได้ หรือชนะเกมนี้เสมอไปหรอกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ มันทำให้เราเอ่อไม่เผลอกลายเป็นหมากในเกม หรือในเรื่องเล่าของคนอื่น โดยเราที่เราไม่รู้ตัวนะครับ
สรุปได้ว่าในโลกยุคนี้ที่ข้อมูลมันท่วมท้นเหลือเกิน ทั้งจริง ทั้งลวง ปนเปกันหมด การที่เราสามารถฝึกฝนทักษะในการแยกแยะ ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือเรื่องเล่าที่อาจจะถูกปรุงแต่งมาเนี่ย ก็เป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพื่อให้เรานำทางตัวเอง ตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้อย่างเท่าทันมากขึ้น ท่ามกลางข้อมูลข่าวสารที่อาจจะถูกจัดฉากมาก็ได้
ใช่ครับ อย่างที่ Money Atlas สรุปไว้ผมว่าคมมากเลยคือ
Narrative คือสนามรบ และการวิเคราะห์คืออาวุธของผู้รอด
ค่ะ ก่อนจะจบกันไปเอออยากจะชวนคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนิดหนึ่งนะคะ จริง ๆ แล้วบทสนทนาของเราในวันนี้ก็อาจจะถือเป็นเรื่องเล่ารูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถาม อยากให้ลองพิจารณากันดูค่ะว่า ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ มีเรื่องเล่าอื่น ๆ อีกบ้างไหม ที่เราอาจจะรับเข้ามาโดยไม่ทันได้วิเคราะห์ หรือตั้งคำถามกับมัน แล้วเรื่องเล่าเหล่านั้นกำลังชี้นำการตัดสินใจ หรือมุมมองของเราไปในทิศทางไหนอยู่หรือเปล่า ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อค่ะ